สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวก็อต Channel วันนี้เราอยู่ที่ เขาแม่สอดครับผม อยู่ที่ เขาแม่สอด จังหวัดตากครับผม เราได้ขึ้นพีชีตมาครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาชมบรรยากาศบนเขาครับผมว่า จะมีรถสวยๆแค่ไหน นี่ครับขึ้นชีตมาครับ นี่ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้ ยาวๆกันหน่อย ไปลงในอำเภอเมืองแม่สอดครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาชม รถดันเขาสวยๆจาก แม่สอดครับผม ไปแล้วครับคันแรกครับผม ลงกันแบบนิ่มๆเลยครับ โอ้ทีเด็ดคืนนี้ครับผม ค่ำคืนนี้จัดโหดๆกันเลยครับ ไปแล้วครับ เด็ดทุกคันครับผม วันนี้จะพามาชมรถดันเขาครับผม โฟตอนครับผม ขึ้นแบบนิ่มๆเลยครับ นี่ครับโอ้โห หลัวซี่ครับดันแข่งกันแล้ว น้ำ โอ้ ไปครับตอนนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มนะครับ ขึ้นมาผมขึ้นมาตั้งแต่ตอน ทุ่มครึ่ง ดันขึ้นมาถึง3 ทุ่มครับ มาถึงเนินพะวอ3 ทุ่มเดี๋ยวจะมาดู ว่าจะมีคันสวยๆให้ชมกันหรือเปล่าค่ำคืนนี้ เราติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ มาแล้วครับมาแบบเนิบๆเนิบๆรถน้ำมันครับผม มาเรื่อยๆครับผม อีซู 360มาแบบเนิบๆครับผม อะไรเนี่ย โฟตอนเหรอ ใช่โฟตอนไหม โฟตอน360หมดไม่หมด หมดไม่หมด กำลังเหลือๆครับผม ขออนุญาตเจ้าของรถด้วยนะครับ หนักได้หนักเอาเรื่องอยู่นะ ดูจากสภาพแล้ว อันนี้ก็ แม่ลูกครับผม ไปแบบวิ่งแบบสบายๆเลยรถเปล่า มาแบบเนิบๆครับคันนี้ มาแบบเนิบๆกันเลยครับ ค่อยๆมากันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม อันนี้ก็จะเป็นฟูโซ มิตซูบิชิฟูโซหรือเปล่า ฟูโซกระบะข้อครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็น อีซูครับผม รอ สวยแก้วครับผม ขอสามชาหน่อย ขอบพระคุณสามชาครับผม คันนี้เป็นไรเอ่ย จอดพักรถ ปกติถิ่นนี้จะเป็นถิ่นของนายโต้งนะครับ ว่าโทรหานายโต้งเลยนายโต้งบอกไม่ว่างเลยพี่ก็เลยไม่ได้ออกมา ปกตินายโต้งเขาจะมาถ่ายคลิปอยู่แถวๆนี้นะครับ6 ล้อนายโต้งครับผม อันนี้ก็เลยว่าหามุมให้หน่อยก็เลย เลือกเอาที่มุมนี้แหละ มุมที่สบายใจสุดคือมุมเขาพะวอนี่แหละ เดี๋ยวขากลับพรุ่งนี้ ผมจะลงไปถ่ายอยู่ตรง จะมีโนนหนึ่ง โนนที่จันโต้งเขาชอบถ่ายเขาบอกเดี๋ยวจะแนะนำให้ว่าตรงไหนตรงไหน นี่นะครับเดี๋ยวมาชม ความแรงครับผม ของผมขนาดผมขึ้นมาผมยังต้องใส่3อ่ะ ของ5 ตันกว่า นี่ครับ เมกา ไปกันเรื่อยๆครับผม ถ้าจะดักหน้าดู มาแล้วครับ กำลังเหลือๆครับ รถอันนี้เป็นรถน้ำมันหรือรถอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ วิกเตอร์ กำลังได้ครับผม กำลังเหลือๆครับผม 36 หรือ 38 เนี่ย FM 2P 38ครับผม ST นี่ มันต้องรุ่นนี้ครับผม ใช่อนันต์หรือเปล่าไม่แน่ใจ สองเพลาครับผม โฟตอน 40 440 ไปแบบเนิบๆเรื่อยๆ ชิวๆ สบายๆเลยครับเห็นไหม ส่วนฝั่งนี้ก็ได้ยินแต่เสียงดันขึ้นมากันแล้วครับ อัดแข่งกันใหญ่เลย เหมือนเสียงเกียร์มันนวลเลยนะ เออ ตีเลสแบบนี้สวยดี ตีเลสข้างสวยดี ไปเนิบเนิบเนิบครับผม ลงแบบใจเย็นๆ ปลอดภัยครับผม เน้นความปลอดภัยไว้ก่อนครับผม อันนี้ก็จะเป็นรั้วซิ่งไทยแลนด์ วิ่งกันเนิบๆง่ายๆง่ายๆ ฟุบ ดึงยาวเลยครับ ลากยาวไปเลย ครับผม ทีมงาน รถไฟนอกราง ไฟมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นเลยครับผม ดูครับไฟมีแต่สวยๆกันเลยครับ รัศมี ส่วนฝั่งนี้ก็มาแล้วครับ ดันแข่งกันมาเลย เอา ฟูโซ่นี่มันเป็นของมิตซูใช่ไหม น่าจะเป็นมิตซูบิชิฟูโซ่ใช่ไหม มันตัวเดียวกันหรือเปล่า แต่กำลังยังเหลือครับ เป็น6ล้อครับผม ขึ้นแบบใจเย็นเลยอ่ะ หนึบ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 ครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น6ล้อครับผม ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆเนิบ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  ถ้าจะหนักน่าดูแล้วเนี่ย ขอสามชาหน่อย เดินทางปลอดภัยครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มเกือบจะครึ่งแล้วนะครับ เราก็มายืน ดักรถ สวยๆให้ชมกัน จะมีให้ชมอีกหรือเปล่านะดูกันสักพักหนึ่งก่อน รั้วไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับผม มาแล้วมาแล้ว เล่นกันแบบ หน้าลอยกันเลยทีเดียว แจ๋วครับงานนี้ มาด้วยเสียงตามด้วยไฟ โอ้ยโคตรหล่อเลยครับอันนี้ วิกเตอร์ ใช่ปะน่าเป็นวิกเตอร์10ล้อนะ น่าจะเป็นวิกเตอร์นะตอนเนี้ย ฟบ ครับผม รถวัว มาด้วยเสียงแต่ไม่รู้ว่ารุ่นอะไร นำเสียงนำร่องมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าตัวไหน แต่กำลังกันได้เสียงกำลังมาเลย ลุ้นกันครับ อากาศข้างบนก็เริ่มเย็นๆครับผม ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครใครยอมใครเอาแสงซ้ายมาด้วยเอา ไม่มีใครยอมใครครับผม สแกนเนีย เสียงน่าจะเป็นคันนี้นะ โปรเฟีย กลิ่นนี่อึบเลยอ่ะกลิ่นคาร์ดนี่อึบเลยอ่ะ กำลังมันจะเหลือๆครับผมมีแต่โปรเฟียครับผม รถข้าวโพดหรือเปล่า น่าจะเป็นรถอ้อยคีบอ้อยครับผม คันนี้ก็เป็นวอลโว่ ลงกันแบบใจเย็นเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจากลากันไปด้วยรถชุดนี้แหละครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า หวังว่าผลงานนี้จะออกมาแบบให้พี่น้องรับชมกันอย่างดีครับผม จัดมาให้ตามคำขอ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม